อันเนี้ยล่าสุดเนี่ยทนายอนันต์ชัยชัยเดชไปแล้วใช่ไหม
อืม ค่ะ
วันนี้ไปร้องทุกข์ กล่าวโทษที่สอบสวนกลาง
ค่ะ
คนสอนธรรม
ใช่อาจารย์เบียร์
หรือคนตื่นธรรม
คนตื่นธรรมแต่ว่า ทางด้านของทนายอนันต์ชัยก็บอกว่ามีการไปแจ้งความในวันนี้ข้อหาเพิ่มเติมนะคะในประเด็นเรื่องของความผิดดูหมิ่นเจ้าพนักงานตามพรบสงฆ์ค่ะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ทางด้านทนายอนันต์ชัยกับทีมกองทัพธรรมนะคะได้มีการไป แจ้งไว้แล้ว1ข้อหาก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องของการล่วงละเมิดทางด้านของคณะสมเด็จพระสังฆราชคณะมหาเถรสมาคมนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยในข้อหานี้ก็เป็นเพราะว่าทางสมเด็จพระสังฆราชและมหาเถรสมาคมมีมติเรียกพระสงฆ์รูปหนึ่งมาแนะนำตักเตือนซึ่งพระสงฆ์รูปดังกล่าวก็มีการแก้ไขปรับปรุงเรียบร้อยเรื่องจบแล้วแต่ปรากฏว่าอาจารย์เบียร์ไปไลฟ์สดในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงตุลาแล้วพูดว่าเรื่องนี้การใช้อำนาจหน้าที่ของมหาเถรสมาคมไม่ใช่การใช้อำนาจด้วยธรรมและไม่ได้ทำตามพระธรรมวินัยนะคะโดยเรื่องนี้เป็นการดำเนินการเรื่องของการดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะซึ่งกลายเป็นว่าตอนนี้ก็เลยมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่าไปดูหมิ่นสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพิ่มเติมหรือเปล่าค่ะ
จากมหาเถรสมาคมเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแต่ว่าล่าสุดอาจารย์เบียร์รู้สึกงานเข้าแล้วนะพูดเรื่องตรุษจีน
ใช่ใช่ อืม
ขอดูคลิปตรุษจีนหน่อยสิแล้วประมาณว่าตรุษจีนเนี่ยที่ไปไหว้เนี่ยพวกมึงหวังรวยอะดิใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อย่ามาโทษนะไม่ได้พูดว่าอย่ามาตอแหลคนก็บอกเอ้าอาจารย์เบียร์ทำไมพูดอย่างนี้อีกแล้วเอาไหนฟังเสียงตัวอย่างหน่อยสิ
ไหว้ ตรุษจีนไหว้อะไรแทนเป็ดไก่ดีครับไม่ต้องไหว้จ้าง่ายมึงจะไหว้ทำไมล่ะจุดประสงค์ในการไหว้ของมึงมึงไหว้เพื่ออะไรไหนตอบกูหน่อยเช่น อย่ามาตอบโลกสวยนะ ไหว้แล้วสบายใจไหว้แล้วเป็นสิริมงคล ไหว้เพราะเขาไหว้กันมาตามประเพณีปู่ย่าตายาย อย่าโลกสวย มึงไหว้เพราะมึงหวังรวย มึงไหว้เพราะมึงอยากถูกหวย มึงไหว้เพราะอยากจะอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดลบันดาลให้มึงแล้วเอาของไหว้ไปแลก นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจมึงแต่มึงไม่ตอบ พวกมึงนะมันไหว้ไปไหว้แล้วสบายใจไม่ได้มีอะไรไม่ได้ขออะไรตอแหล มึงขอสารพัดจะขอทีแทบธูปแทบหมดดอกมึงยังไม่ยอมปักใส่กระถางธูปเลยเพราะคำขออ้อนวอนมึงเยอะเหลือเกิน มึงอย่ามาพูดเทียนเนี่ยหมดไปเล่มๆแล้วมึงยังอ่านวิถาไม่เสร็จด้วยซ้ำ แหม
คุณผู้ชมฮะเอ้ามันก็จริงนะบางคนเขาก็ยอมรับว่าขอแต่โดยหลักแล้วการวิงวอนร้องขอเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้น
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าคือไหว้บรรพบุรุษก็คือการระลึกถึงบรรพบุรุษแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เหมือนกับไหว้แล้วเหมือนกับอยากจะรวยแล้วมาบอกไหว้แล้วชีวิตดีขึ้นแหละ
อืม ค่ะ อืม
แต่หลายคนบอกเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้อ่ะเอาเสียงเรื่องเกี่ยวกับกรณีตรุษจีนก่อนนะอาจารย์เบียร์วันนี้วิดีโอคอลเห็นบอกเพิ่งกลับมาจากภูเก็ต
ค่ะ
ปรากฏเอาเรื่องตรุษจีนก่อนเขาชี้แจงว่ายังไง
เขาบอกว่าไม่ได้ห้ามไหว้แค่บอกว่าไม่จำเป็นต้องไหว้ก็ได้แต่ใครจะพอใจจะไหว้ก็ไหว้ไปแค่บอกว่ามันจะมีโทษมาจากเรื่องการฆ่าสัตว์เช่นไหว้บวงสรวงคือไหว้เป็นคุณงามความดีไหว้เพื่อระลึกก็สมควรแต่อย่าไหว้แล้วต้องทำให้สัตว์ล้มตายไม่จำเป็นค่ะเพราะจะกลายเป็นไม่ได้บุญไป
ก็ได้ไงก็ไม่จำเป็นต้องไหว้ไงคืออาจารย์พูดบอกว่าไม่จำเป็นต้องไหว้ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วบรรพบุรุษใครอ่ะคำถามมันเป็นวัฒนธรรมของใครอ่ะคนไทยเป็นวัฒนธรรมจีนใครเป็นคนจีนอยากจะไหว้ก็ไหว้ไปจะก็ไม่ได้ห้ามแต่อาจารย์บอกว่าไม่จำเป็นต้องไหว้ก็ได้ ใครสอนล่ะหลักความเชื่อกับหลักศรัทธาหลักสัจจะความจริงของหลักคำสอนพระพุทธเจ้า อาจารย์สอนตามหลักคำสอนอาจารย์สอนตามหลักเหตุผลที่ตัวเองเนี่ยศึกษาเล่าเรียนมาการไหว้ที่ไหว้กันเนี่ยไม่จำเป็นต้องไหว้แต่ใครอยากจะไหว้พอใจในการไหว้ก็ไหว้ไปอาจารย์ไม่ได้บังคับว่าเฮ้ยอย่าไปไหว้นะเลิกไหว้กันซะเสียทีถ้าใครไหว้อยู่เนี่ยเป็นเวรเป็นกรรมอาจารย์ก็ไม่ได้พูดแต่ใครก็ตามที่ไหว้แล้วเป็นไปเพื่อแพ้แก่ไก่ช้างม้าโควัวควายเนี่ยล้มตายหรือสัตว์เดรัจฉานล้มตายไอ้การเนี่ยแล้วเรารับรู้ได้เห็นได้ยินได้ลังเลสงสัยว่าเขาฆ่าสัตว์นั้นเพื่อเราพระเจ้าบอกชัดเจนว่าการบูชาการบวงสรวงนั้นเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเอ้าเราจะไม่ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าตัวเองเลยเหรออย่างเงี้ยแต่ใครจะไหว้ก็ไหว้ไปอาจารย์แค่ชี้บอกว่าเฮ้ยมันมีโทษนะมันเกิดโทษนะเราไปทำให้สัตว์ล้มตาย เพื่อการเซ่นบวงสรวงแล้วอาจารย์ก็พูดอยู่ในคลิปว่าการไหว้บรรพบุรุษเนี่ยอาจารย์ไม่ได้พูดถึงการไหว้บรรพบุรุษอาจารย์ไหว้ถึงการไหว้เทพไหว้เจ้าที่เอาสัตว์เอาไก่ไปล้มตายกันส่วนการไหว้บรรพบุรุษเป็นเรื่องดีไหมล่ะการระลึกนึกถึงพ่อแม่เราการนึกถึงญาติโกโหติกายาสารหิตเราที่เสียไปแล้วมันดีสิแล้วพระพุทธเจ้า
ถ้าพูดอย่างนี้ก็ชัดนะ
อืมค่ะ
คือไหว้เทพอันเนี้ย เพื่อวิงวอน
อืม
อันนี้ก็คือ ไม่เหมาะใช่ไหม
ไม่เหมาะ
แต่ถ้าไหว้บรรพบุรุษก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืม
แต่ในคลิปมันอาจจะสั้นไปมั้งใช่ไหม
ค่ะใช่
แกก็เลยโดนถล่มอีกเนี่ยนะฮะแต่ถ้าฟังนี้ก็เคลียร์นะล่าสุดที่ทนายอนันต์ชัยจะไปแจ้งความอาจารย์เบียร์ตอบว่ายังไงอีก
ค่ะ อาจารย์เบียร์ค่ะก็บอกว่าก็แล้วแต่ทนายอนันต์ชัยนะคะที่จะแจ้งก็ไปตามนั้นค่ะถ้าฟ้องก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ไม่กังวลพร้อมเข้าสู่กระบวนการของกฎหมายถ้าผิดก็ยินดีรับผลจากการกระทำผิดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมแล้วหลังจากนี้ก็จะเดินสายบรรยายธรรมะตามปกติค่ะ
นี่เจ้าตัวก็ไม่ได้หวั่นไหว
อืม
ถ้าจะแจ้งก็แจ้งแต่จริงๆนะก่อนหน้านี้รู้สึกพี่เกิดผลแก้วเกิดมั้งบอกว่าถ้าสมมุติว่าไปแจ้งเรื่องหมิ่นมหาเถรสมาคมเกิดวันหนึ่งอาจารย์เบียร์เนี่ยอันนี้สมมุตินะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อยากจะแก้เกมกับเรียกพระผู้ใหญ่ให้มาเป็นพยานด้วยในชั้นศาลเพื่อสืบพยานพระผู้ใหญ่ 8-90 ก็ต้องมาศาลนะ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เลยเหมือนกับอาจารย์ทนายเกิดผลไม่รู้เขาฝากเตือนใครแต่มันก็น่าคิดสมมุติเกิดอาจารย์เบียร์อันแต่ผมว่าอาจารย์เบียร์แกคงไม่ทำหรอกเกิดไปเจอคนแบบเจ้าเล่ห์
ค่ะ อืม
ฟ้องงี้ใช่ไหมได้งั้นเรียกพระผู้ใหญ่มาเลยมาเป็นพยานในศาลอ้าวอย่างนี้จะยังไงอ้าวแต่ไม่เป็นไรก็ไปพิสูจน์กันตามที่ทนายอนันต์ชัยเขาว่ากันมา
ค่ะ อืม ค่ะ